เราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้กฐินเราก็แห่มาถึงวัดแล้วนะคะ ตอนนี้รถกฐินก็ไม่ได้อ้อมนะคะ แต่จะอ้อมเฉพาะช้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะเนี่ยโรงทานก็มีนะคะนี่บรรยากาศในวัดนะคะโนมปลามารออะไรนะคะ ตอนนี้ช้างแต่ละเชือกก็อ้อมวัดแล้วนะคะ อ้อมศาลานะคะ โอ้ปูตุ้ยกับย่าเจ๊กนะคะ แต่ละเชือกก็อ้อมศาลานะคะ นี่จะเป็นเสบียงไว้รองรับช้างแต่ละเชือกนะคะ เนี่ยนี่จะเป็นพี่ขวัญเขาแล้วฮะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะอ้อมศาลาอยู่นะคะ นี่ ตอนนี้ก็นะคะโปรยทานนะคะ อันนี้เป็นเป็นที่มาจาก เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะโอ้ใจให้เนอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาเอาจับกันเลย อ่ายังจะโปรยทานด้วยนะ ทางโน้นยังไม่หมดแล้วทางโน้น ทางโน้นยังไม่หมดนะคะโน้น ทางยี่สิบทางโน้น โอ้นะครับบุญกฐินบ้านเรานะครับคลึกครื้นนะครับ โอ้โอ้ยดูมามาทำคำไปแล้วนะครับ โอ้จะไปจะไปเก็บ โอ้ยโอ้ยหมดแรง แค่แต่ยืนงงในดงในดงช้างเขาจะเหยียบช้าง อ๋อไม่กลัวช้างแล้วนะตอนนี้ไม่กลัวช้างแล้วนะ เอาเอามาจากไหนอีกนะ โอ้ โอ้มาลุมกันเต็มเลยนะคะตอนนี้ ยี่สิบ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปร่วมดูอ่านับช่วยนับอ่ากองกฐินของเรานะคะ ตอนนี้คือโรงทานก็มีนะคะ มีทั้งข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ด้านนี้แม่ครัวก็จะจัดเตรียมมาเพลนะคะ เดี๋ยวปีหน้านะคะ จะยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่าปีนี้โอ้ปีหน้านี่ ทีมงานช้างจะเป็นเจ้าภาพเองเลยนะคะ ปีหน้า
นอกจากโยม
ตอนนี้เราก็แห่แล้วก็
คุณโยมสมเกียรติ
เสร็จแล้วนะคะถึงเวลาไปไหนแล้วครับ
โยมสมเกียรติได้ทั้งหมด
กลับบ้านนะครับดูแขกวีไอพี
สามแสนอาจารย์บน
ด้วยนะครับ
ของโยมแม่นฤมล
ขอกล้องหน่อยนะครับ
กับโยมพ่อสมพลเนี่ยรอบศาลาทั้งหมดเลยทั้งปูกระเบื้องด้วยปูพื้นด้วย
นักเรียนกลับบ้านก่อนเลยใช่ไหม
งานลบไปสิ
คือทั้งหมดของท่านในบริจาคสร้างตอนนี้หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท
ร้อนๆนะอย่าพี่
ตอนนี้นะ
กระถิน
ไปเร็วเร็ว
ทั้งหมดเลยเบ็ดเสร็จทั้งไฟ
เอา
ไฟนี่ราคาแสนสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โซลาร์เซลล์ต่างหาก
อ่า
เนี่ยไม่มีมือเลยครับ
ไฟเพราะโยมพ่อเป็นคนออกแบบเองเลยเดี๋ยวเปิดไฟโชว์สักหน่อย
อ้าว ตอนนี้เรามีแขกกับหมูแบนนะครับขยับไปโน่นครับ
โยมพ่อนะออกแบบเองออกแบบเอง
มันจะเอียงมาทางนี้นะคะ เป็นยังไงคะแห่กฐินวันนี้
อ่ามันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยมาก
อ่าไฟสบายจะสว่างนะโยม
เดินมา
มาเดินเลยใช่ไหมครับเอ้า
ราคาแสนสอง
หมวกคุณหายไปไหนครับ
ทั้งวัสดุ
หมวกหาย
ทั้งให้ช่างทุกอย่างรวม
หมวกหายนะครับขาดทุนแล้วงานนี้
เออเออทิ้งไปไหนอ่ะ
อ่าโยมพ่อออกแบบเอง
อ้าวหายหมวกนะคะตอนแห่มาใส่หมวกนะคะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สามช่อง
ฮะ
เวลาอ่านหนังสือเวลางานปฏิบัติธรรมจะได้สะดวก
หายไปไหนอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
สบาย นะ
โอ้ยดิ้งไม่วะเนาะจะไปดูกันเองบ่
อ่าก็ได้ความอุปถัมภ์จาก
อ้าวหมวกหายนะคะตอนนี้
โยมพ่อสมอาทรงยศ
นี่ดูน้ำนะคะอ้อมวัดเราแล้วนะคะ
โยมแม่นรมนรัตน์
นี่ถ้าขึ้นมาเยอะกว่านี้เคยท่วมไหม
สามกษัตริย์ครอบครัว พร้อมครอบครัว
ไม่ท่วมหรอกครับวัดน่ะ
มาบริจาคสร้างศาลาให้แล้วเสร็จ
นู่นนะคะ ห้องน้ำอะไรนะคะห้องน้ำอะไรไงเขาเรียกห้องน้ำอะไร
ต่อยอดจากโยม คุณคุณโยมสมเกียรติและครอบครัว
น้ำลอยฟ้า
ห้องน้ำลอยฟ้า
และหมู่คณะเพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องญาติธรรมร่วมกันอันนี้ก็อานิสงส์ของ
ห้องน้ำลอยน้ำแล้วนะคะตอนนี้ นี่เป็นบริเวณวัดนะนี่ ตรงนี้น้ำก็เข้าเต็มแล้วนะคะนี่
ใจบุญ อานิสงส์ของใจบุญ พระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่าส่วนนั้นก็จะเป็น
พระพุทธรูปในนี้ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์โยม
สุสานของคุณ
อาตมาอธิษฐานอะไรได้ดังใจ
แม่รัศมีนะคะ
โดยเฉพาะพระพุทธเมตตา
ไม่มีเอ้ยลูกหลานกลับ
อะไรอธิษฐาน
อืมกลับบ้านแล
บ้านแล้วเด้ อ
เฉพาะตัวอาตมานะแต่คนอื่นอาตมา
้ว
นี่พี่แซมไม่ได้มา
ไม่รู้นะ เพราะบารมีของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
นี่พี่ขวัญนะคะนี่ด้านนี้ก็น้ำเต็มนะคะนี่จะเป็นบริเวณวัดนะคะ
มีโอกาส
แม่ดูด้านนี้
ด้านนี้ก็เต็มเหมือนกันนะคะ
ก็ดีใช่ไหม
น้ำขึ้นมากเลยนะคะ
เลยตรงนี้ก็จองไปไม่ได้ไปเลย สิ้นเดือนก็จะไปไม่ได้ไปเลย
เอาเดี๋ยวเราไปกันที่รถเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเนี่ยนะคะปากทางแล้วนะคะนี่ นี่จะเป็นรถทีมงานจาก ทางบ้านท่าลาดนะคะที่มาช่วยงานในวันนี้นะคะ อ่า นี่ก็
อะไรอิ่มแล้วบ่
ครับยัง
สวัสดีครับ
ครับแล้ว โอ
<laughs> แขก้แขกไง
ยแขกไอวีไอทีวีตัวนี้
เออ
แขกไอทีวีตัวนี้
อืม นู่นนะคะส่วน ทีมงานเราก็นู่นไปแล้วนะคะนู่น บุญทรงสีดอโดโดทรัพย์มงคลแล้วก็พ่อมหาทองคำมาแล้วใช่ไหมคะ
มาหมดแล้ว
ก็พ่อใหญ่ทองเงินนะคะไปก่อนเราแล้ว
ของเรามาเช้าก็กลับก่อนนะครับเพราะว่าเรามาก่อนเพื่อน
มาก่อนก็ต้องกลับก่อนใช่ไหมคะ
เพื่อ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 เออ
นู่น เริ่มไปถอดแยงกันแล้วนะคะ
แม่ครับ
ครับ
ตรงนี้มันมีทางแล้วน้ำมันท่วมได้ไง
นู่นทางไงน้ำท่วมหมดแล้วนะครับหนุนทาง
เปิดน้ำปูนปูนปูน
ยังอีก ขี่มาอย่างอีก
ไปสายจาน ไปสาย ฮะ ขึ้นไปยังล่ะ บอกพี่ว่าสิไปซื้อเล็กน้ำมาสิบโลไปซื้อเล็กน้ำ
อ๋อพอดีผมบ่มีกุญแจรถนำนะป้าเพิ่นเอากุญแจรถไป
ฮะ
ป้าเพิ่นเอากุญแจรถไปนะ
คือเอาก็ให้เพื่อนรถรถอะไรขับไปล่ะ
เพิ่นเลยมาเอาไปเปิดเอาของของเขา
คุณเอาตะขอดิก็ไปเอาน้ำเผาวะ
แต่ละผมเลยว่าสิขับรถเพิ่นเขาเฮียนเพิ่นเลยนะ
แล้วมันเขาสิขึ้นรถใดล่ะ
คือรถน้ำพีคันหนึงครับแล้ว
รถคันนึง
ครับ
อ่าบุญสูงแยกทางแล้วนะคะทีนี้
มันส่งใครเลย
หาพี่เตอร์ว่ะ
พี่เต้ยพี่เต้ยเขาไปไหน
เตอร์จะเอาช้างกลับบ้านนะคะพี่เตอร์จะไปขึ้นรถจากกับ เอ่อ ลุงของพี่เตอร์นะคะ ไปกับพลายชัยมงคลนะคะเพื่อจะเอาช้างไปพรุ่งนี้ก็มีงานที่บ้านใช่ไหม มีงานอะไร
น่าจะเป็นงาน
ขึ้นบ้านใหม่บอก
น่าจะ
ของของญาติควานเต้ยนะคะเลยเอาช้างไปช่วยนะคะ อืมตอนนี้ช้างเราก็มาทอดแยงแล้วนะคะ
อะไรไปไหนนี่ ฮะไปไปเรียนหมด
<laughs> ไปไหนเนี่ย
ไปเรียน โอ้บอกครูเลยบอกครูแล้วนี่ทางนี้บอกครูแล้วนี่
วันนี้เขาเรียนไหมลูก
ไม่
โอ้ยเอาเราขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเลย
โอ้ตอนนี้เราขี่ช้างขึ้นรถนะครับโอ้
เย้
เย่
อืม
จานเตยมาป้ากันเตยจานเตยป้าร้านเลยคุณ
อือ อือ
อืมอืม กลัวไหมครับ
ไม่ สนุกอ่ะ
มันสนุกอ๋อ
ว้าว
โอ้ยครั้งแรกนะครับกับการ ขี่ช้างขี่บนหลังช้างแล้วขึ้นรถนะคะ
หาทางลงอีกนะครับ
อ้าว เอามาสนุกจะลงยังไงนะครับทีนี้คนกลัวความสูงนะคะ
โย่ ฮะ
เห็นไหมเขาว่ารับเด็กลงมาจากไหนดูมูฟเลยนะครับบอกว่าสนุกนะครับเอ้า ตอนลงก็จะสั่นๆนะครับ เออ โอ้ สะเทือนรถเลยนะครับไหนสนุกไหมครับ เย้ อันนี้จะเอาหมวกให้แบน อ่ะเดี๋ยวฝากช่องให้หน่อยครับ
มาใส่ถุงไว้
หมูแบรนด์ครับ แบน แบนครับ
เดี๋ยวไว้ก่อน
เอาฝากช่องก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะครับโอ้มีการคิดเอาเร็ว
เร็ว
ลือเออ
ๆยังไงยังไงเอา
เติดตาม
ลืมติดตาม
ในช่อง
หันมานี่
เมือง ฝากกดไลค์
อ่าหันมองกล้องสิครับ
แชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ง่ายไว้